โอ้มีตัวนะครับ มีตัวนอนอยู่ตรงนั้น กัดไม่โดน กัดแล้วนะครับ อุ้ยเหมือนจะตัวเล็ก <laughs> เหมือนจะตัวเล็ก โอ้ย ไปดู เฮ้ยช่อนเว้ย <laughs> โอ้โหตัวสวยนะด้วยตัวนี้
ใช่ไอ้ลูกคอกเปล่าวะ
มีลูกคอกไง
เออวางมันตรงเนี้ย ปะจะยิงแล้ว ตัวน่าจะตัวเดียวกับตัวนี้เลยครับ
ตัวสวยด้วยไม่ใช่ลูกคอกหรอก <laughs> ตัวสวยด้วย ท่านผู้ชมโอ้โหเปิดกล้องไม่ทันเลยไม่คิดว่ามันจะกัด นะ ได้ไปอีกหนึ่งตัวแล้ว ให้เป็นของขวัญวันเกิด <laughs> ให้เป็นของขวัญวันเกิดอ่ะ <laughs> เอาให้เป็นของขวัญวันเกิด <laughs> อันนั้นครีมเอาป้าถือก่อน ของขวัญวันเกิดยังไง <laughs> ตัวสวยด้วย
เมีย